ไปกินไปเลย ไปกินไปเลยแม่ข้าไม่กินแล้ว แต่ รีบบ้าน กินเสร็จแล้วแกก็รีบกลับบ้านแม่ไม่ต้องมาตากแดดตากลมอยู่แบบนี้หรอกแกแก่แล้วเดี๋ยวไม่สบาย กลับไปเถอะแม่ ขอโทษแล้วกัน ไปกินไปเลย กินให้อิ่มแล้วรีบกลับบ้านเลยนู่นไปดูอะไรมันนู่น ฉันทำนาเสร็จเดี๋ยวฉันก็ตามไปแล้ว แม่
เจ้าเวียงเห็นเสียงแม่เงียบไป
แม่
นึกถึงแม่ ค่อยๆสะกิดผู้เป็นแม่
แม่ แม่
มองไปเห็นหม้อที่เขาทุบ แล้วเลือดที่ปลายนิ้วเขาครับท่านผู้ชม เขาจึงรู้ว่า แม่นั้นจากโลกนี้ไปแล้ว
แม่
อนิจจาน่าสงสารครับท่านผู้ชมฮะ น้ำตาใสๆไหลอาบหน้า ผู้เป็นลูกต้องกลับกลายเป็นลูกทรพี คิดฆ่าแม่ตัวเองครับท่านผู้ชมครับ ด้วยความมโหหิว
แม่ แม่แกตื่นสิแม่ ตื่นมากินข้าวก่อนสิแม่ แม่ แม่แกตื่นมาสิ แกตื่นมาด่าข้าอีกสิแม่ แม่
ไม่ได้มาซะตั้งนาน ผิดหูผิดตาไปเยอะเลย ถามใครไม่มีใครรู้เลยว่าพวงอยู่ไหน เกือบยี่สิบปีไม่ได้พบหน้ามันเลย เวียง นั่นเองใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่จะทำอะไรเวียงเลยเวียงกลัวแล้ว
เวียง เอ็งเป็นอะไร เห็นหน้าข้ายังก็เห็นผี เป็นอะไร พวง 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 ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะพวง กี่สิบปีเขาไม่ได้เห็นหน้าเอง เขาเฝ้ารอวันและเวลาได้พบหน้า ข้าคิดถึงเองแทบขาดใจพวง ทำไม ทำไมเองต้องอยู่สภาพนี้ด้วยพวง เธอสิพวง ในเองบอกจะหลอกข้าไอ้พวงเองบอกจะหลอกข้าไอ้พวง เองไม่รักข้าแล้วนะพวง เองไม่รักข้าแล้วพวง
แม่ก็ฟื้นสิแม่
เองเรียกผู้หญิงคนนี้ว่าอะไรนะ
แม่พวง แม่พวงเป็นแม่ของผมเองครับ
แล้วแม่พวงเป็นอะไร
แม่เป็นไข้
ไข้อะไรของเองวะ
ไข้หัวหม้อ
ว้าว
แม
ไม่ความสงสัยครับท่านผู้ชมครับ
่
ใครเป็นคนทำแม่มึง มึงรู้ไหมว่ากูเป็นใคร กูชื่อเวียด เป็นผัวของอีพวง แล้วก็เป็นพ่อมึง มึงทำอะไรลงไป มึงทำอะไรลงไป มึงทำไปได้ยังไง ฮะ มึงคิดจะแกเรเหรอ กูไอ้เวียด อาบน้ำร้อนมาก่อนมึง ต่อให้กูเลว ต่อให้กูเหี้ย กูไม่เคย ที่จะคิดฆ่าพ่อฆ่าแม่ตัวเอง มึงมาไอสัตว์นรกไอ้เวียง มึงทำไปได้ยังไง กูถามว่ามึงทำไปได้ยังไง กูเฝ้ารอเวลา ที่จะเจอหน้าเมียหน้าลูก ยี่สิบปีผ่านไป กูได้เจอเมีย ที่ถูกลูกในไส้ฆ่าตาย คนอย่างมึงมันไม่สมควรอยู่ เวียง ไอ้สัตว์นรก
ช้าก่อน เสนาบดี เจ้าจะตัดสินใครแบบศาลเตี้ยแบบนี้ไม่ได้ ทำไมไม่แจ้งต่อเรา มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ทำอะไรแม่ ปล่อยมัน
ข้าพเจ้า พบตัวคนร้ายแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
บุคคลที่ชนเรือพระที่นั่งเหรอ
แม่
มันคือใคร
คนนั้นชื่อว่าเจ้าเวียง เป็นสายเลือดแห่งกระหม่อมเองพระพุทธเจ้าค่ะ
ไอ้เวียง สายเลือดของเจ้า มึงน่ะเหรอ คนที่กระทำความผิด แล้วหญิงคนนี้เป็นใคร ท่านเสนาบดี
ผู้หญิงคนนี้ ก็คือพวง เป็นเมียของกระหม่อมนายเวียง พระพุทธเจ้าค่ะ
ข้าถามเจ้าอีกอย่างได้ไหม
พระพุทธเจ้าค่ะ
เด็กที่ชื่อว่าอุไรคนนี้ เขามีความสำคัญใด เกี่ยวกับแม่พวงผู้นี้
แท้ที่จริงแล้ว อุไรผู้นี้ คือสายเลือดกับลำแพง ที่เกิดขึ้นกับฝ่าบาทพะยะค่ะ
สายเลือดของเรา อุไรคือสายเลือดเรา ข้าจะตัดสินทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ถูกต้องและเหมาะสม สถานที่แห่งนี้ จะให้ทุกคนยกย่อง และเชิดชูบูชา ขอตั้งชื่อว่า บ้านแพง อำเภอเสนา และข้าจะตัดสินโทษ สายเลือดของเจ้า ผู้ที่กระทำความผิด ฟังไว้ดี ผิดนี้จะไม่มีการอภัย ไอ้คนชั่วเยี่ยงมึง อยู่ไปก็หนักแผ่นดิน ไม่มีมึงสักคน แผ่นดินจะสูงขึ้นเยอะ ฟังคำสั่งและปฏิบัติ จับไอ้เวียงนั่งบนเรือ แล้วปล่อยมันลอยไป หัวเรือไปพาดตะลิ่งนั้น ตัดหัวมันไว้ที่ตะลิ่งนั้น แล้วตั้งชื่อสถานที่นั้นว่า บ้านหัวเวียง
พ่อ พ่อ
จับลอยแพตัดหัว
พ่อ
และแต่งตั้ง ว่าบ้านหัวเวียงครับท่านผู้ชม
ล้างด้วยชีวิต ความผิดไอ้เวียง เมื่อยามสิ้นเสียง ปราศัย หรือจุดจอด ทอดไอ ตัดหัวมันให้ ตายหา
ข้า เถิดพ่อขอ อย่ามัวพร่ำลูกไม่ เอ่ยคำร้องขอ เพราะลูกบาปหนา ข้า เถิดหนอ เห็นไม่พวงที่พ่อ สั่งพา ขมาทุกฝ่าย ใต้ พื้นฟ้า ลูกขอ ขมา ทั้งมวล กราบผู้ สูงส่ง องค์พระนเรศวร กราบท่าน ครบถ้วนที่ท่า ลิเก ทั้งหมด โปรดขอ ขมา ต่อ พระเอกางทศรส ลูกนำเรื่องย่อ มาก่อประโยชน์ ผิดบ้าง ห่างบทร้องมา ขมาปูวี ปูเวียง